สวัสดีค่ะ Chaaim's Story Walk ปีนัง EP 2 คลิปนี้จะพาไปตามรอยร้านดังทางมิชลินไกด์และเปิดลายแทงร้านลับที่ไปเจอมาแล้วว่าเด็ดจริง พร้อมบอกพิกัดที่เที่ยวปีนัง ที่ไม่ว่าใครไปต้องไปเช็คอิน ห้ามพลาดนะคะ
Morning ค่ะ morning เช้าวันที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้มื้อเช้าเรามาทานติ่มซำกันอีกแล้ว มาร้านยองคินนะคะ ร้านที่เขาบอกว่าเปิดมาถึง 40 ปีแล้ว แล้วก็เป็นร้าน local นะคะ ที่คนในชาว TikToker ที่เป็นคนไทยนี่แหละแนะนำกันมา เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าจะตรงปกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ค่ะ ซึ่งเป็นร้านติ่มซำนึ่งสดนะคะ เราสามารถไปเลือกได้ในตู้เลย เมนูที่เอ็มสั่งมาก็อารมณ์ประมาณเน้นกุ้งเน้นปลาค่ะ แต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจเอ็มกับพี่ต้นเท่าไหร่นะคะ อาหารคาวไม่ค่อยถูกใจค่ะ แต่ว่าตัวของทาร์ตไข่นะคะ เอ็มว่าก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แป้งดีแล้วก็เนื้อเนียนดีค่ะ ไม่หวานมาก
หลังจากที่เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กำลังจะเดินไปทานต่อที่ร้านลอดช่องเนาะลอดช่องชื่อดังชื่อดังอีกแล้ว แนะนำกันมาอีกแล้วเนาะชาว TikTok นี่เขาแนะนำเก่งกันจริงๆ เดี๋ยวเราเดินไปค่ะห่างจากตรงนี้ไม่ไกลนะคะ ประมาณ นิดเดียวอะประมาณ 4 นาทีนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า
ปักหมุดเดินตาม Google Map ไปไม่ไกลค่ะ ประมาณ 4 นาทีนะคะ ก็ถ่ายรูป street art ไปเพลินๆค่ะ แล้วเราก็มาถึงลอดช่องที่ใครมาปีนังทุกคนต้องมาแวะค่ะ สามารถปักหมุดตามชื่อที่เอ็มขึ้นนี้ได้เลยนะคะ ก็จะพามาถึงหน้าร้านเลยค่ะ เวลาเปิดปิดก็ตามที่เอ็มเขียนเลยนะคะ
คือไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็นเหมือนน้ำตาลโตนดหรือเปล่า แล้วก็ตัวลอดช่องอ่ะอาจจะไม่เหนียวเหมือนลอดช่องไทยนะ แต่ว่าตัวเครื่องของเขาอ่ะมีถั่วแดงด้วย มันก็จะมีความนัวอยู่นะคะ เส้นอาจจะไม่อร่อยแต่น้ำอ่ะตัวน้ำกะทิอะคืออร่อยเลยอ่ะ คือหอมน้ำตาลมากดีมาก
แล้วเดินต่อไปหน้าปากซอยค่ะ ก็เจอกับร้านเต้าหวยสุดอร่อยค่ะ อันนี้ใครชอบเต้าหวยต้องลองนะ
เป็นยังไงคะ
ร้อนมาก ร้อน
อ๋อมันเป็นแบบร้อน
ร้อนเป็นเต้าหวยที่ร้อนมาก แต่ว่าน้ำขิงแบบกำลังพอดีรสชาติไม่หวานจัด เสิร์ฟมาพร้อมถั่วแดงกับไอ ซาเซมิ
เออ
อร่อย อร่อย อร่อยสุด
เราไปทานอาหารกลางวันกันที่ร้านลาสาลาสาค่ะ เป็นร้านอาหาร local ที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์ด้วยนะคะ
พอเขาได้เป็นมิชลินไกด์เนาะเราก็ต้องมาลองซะหน่อยแล้วก็ร้านก็คือน่ารักมากๆ จริง ๆ มันอยู่เวิ้งเดียวกับ โซนเมื่อวานที่เรามานั่นแหละใกล้ๆกับสถานีดับเพลิงใช่ไหมสถานีดับเพลิงสีแดงๆสามารถเดินมาได้เลยนะคะ ลองปักหมุดชื่อร้านแล้วก็มาได้เลยค่ะ ร้านบรรยากาศน่ารักมากๆเป็นคาเฟ่เนาะแล้วก็มีเมนูให้เราเลือกเยอะเลยนี่
ๆจริงๆแล้วไม่ใช่
เราเพิ่มความสดชื่นกันก่อนดีกว่าเอ็มสั่งเป็นตัว honey lemon ใช่ไหมอะโลเวล่า
อะโวคา โลล่า
เปรี้ยวซ่าสะใจ อร่อย
นอกนั้นเขามีขนม
มีนี่ด้วย อะโลเวล่ามาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
เมนูอาจจะมีให้เลือกไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ละเมนูก็คือราคาน่ารักค่ะ แล้วก็รวมอาหารที่เป็นเมนูของ local ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่ามาร้านเดียวก็คือสามารถชิมอาหาร local ของปีนังได้เกือบครบแล้วล่ะค่ะ อย่างเมนูที่เอ็มกับพี่ต้นสั่งมานะคะ ก็ราคาโอเค แล้วก็รสชาติค่อนข้างใช้ได้เลยค่ะ สามารถที่จะมาตามรอยแล้วก็แคปรูปนี้แล้วก็ไปสั่งตามกันได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง จากนั้นเราเดินย่อยกันไปเบาๆค่ะ ประมาณ 650 เมตร เพื่อไปพิกัดต่อไปคือพิพิธภัณฑ์เปอรานากัน คฤหาสน์เปอรานากันเป็นคฤหาสน์ของตระกูลเก่าแก่ค่ะ สร้างตั้งแต่ทศวรรษ 1890 นำมาบูรณะใหม่ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เต็มไปด้วยโบราณวัตถุและของสะสมที่มีค่ากว่าพันชิ้น ที่ได้ทั้งกลิ่นอายทั้งแบบจีนและอังกฤษผสมผสานกันได้อย่างลงตัวสวยงามค่ะ
เธอจะบอกว่าชั้น2สวยกว่าเยอะเลย ขึ้นมาข้างบนนะคะ อย่าลืม ถ้ามาที่นี่อย่าลืมขึ้นมาชั้น2กันด้วยนะคะ สวยมาก เป็นแบบอารมณ์แบบเป็นห้องนอนแล้วนะคะ เป็นโซนห้องนอน คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบอยู่ใจกลางจอชาวที่เราสามารถมาข้ามเวลาได้นะคะ หลังจากตะลุยกินสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายแล้วเนาะ เราก็มาพักผ่อนบ้างมาเที่ยวชมแบบสไตล์ museum กันบ้างนะคะ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ ค่าเสียค่าเข้าก็ประมาณคนละ 25 ริงกิตเท่านั้นเองค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปที่นี่เยอะเลยทีเดียวค่ะ
เดินต่อไปอีก 350 เมตรค่ะ เพื่อไปเที่ยวชมย่านที่มีเสน่ห์อีกแห่งหนึ่งก็คือ Little India นั่นเอง
มา Little India ต้องลองกินอาหารอินเดียค่ะ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ ร้านนี้เขารีวิวกันว่าเด็ดจริงๆนะคะ ซามโมซ่านะคะ ทอดร้อนๆเลย ดูไส้ดิ แน่นๆมากเลย ชิ้นละเท่าไหร่เองพี่ต้น
เหรียญ50เหรียญ50
1.50 ริงกิตเท่านั้นเองนะคะ หอมเครื่องเทศมากๆเลย เอาไก่นุ่ม อร่อยเลย ใครมาแถวนี้นะ ก็มาแวะได้นะคะ ร้านนี้ อร่อย
แล้วเดินต่อกันไปชิมร้านเด็ดที่ชาว TikToker แนะนำอีกแล้วค่ะ ก็คือตอกตอกมีนั่นเองนะคะ เป็นร้านบะหมี่ที่เป็นมิชลินไกด์ค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยแนะนำว่าถ้ามาปีนังยังไงต้องมาลองค่ะ เพราะร้านนี้เขาใช้เส้นบะหมี่ที่แบบทำเองด้วยนะคะ เป็นแบบ homemade เลย ซึ่งเอ็มชิมแล้วนะคะ เอ็มรู้สึกว่าเส้นบะหมี่อ่ะอร่อยเลยค่ะ อร่อยเลยนะคะ แต่ว่าตัวรสชาติของน้ำซอสที่เขาราดบะหมี่มาเนี่ย ก็อาจจะแบบจืดๆนิดนึงค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบทานจืดหรือชอบทานรสจัดอาจจะไม่ชอบเนาะ แต่ว่าถ้าเราบอกเขาว่าเป็นคนไทยอะค่ะ เขาก็จะมีตัวพริกที่เป็นพริกสีเขียวแบบนี้นะคะ green chili เนาะ เอามาให้เราเลย อารมณ์คล้ายๆพริกน้ำพริกหนุ่มประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ที่แนะนำเลยคือ ถ้าใครที่ทานกุ้งได้นะ สั่งมาเลยค่ะเกี๊ยวกุ้ง อันนี้คือใหญ่เต็มคำ แล้วก็เอ็มรู้สึกว่ามันสดเด้งมากๆค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครมาที่นี่นะคะ อยากลองเส้นบะหมี่แล้วก็อย่าลืมเพิ่มเกี๊ยวกุ้งเข้าไปด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ เสร็จแล้วเรียกแกร็บกันมาต่อที่ The Esplanade ค่ะ เป็นทางเดินเลียบชายหาดนะคะ ที่คนที่ปีนังเนี่ยเขาก็มานั่งพักผ่อนชิลๆกันในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะ
จากที่เรากินบะหมี่เรียบร้อยเราก็เรียกแกร็บกันมาต่อที่เอสพลานาดนะคะ ดูซิมันเหมือนเป็นจุดเช็คอินใหม่ๆ หรือเปล่าของชาวปีนัง ที่เขาเอาไว้แบบนั่งกินลมชมวิวริมแบบตรงนี้นะคะ มันคือทะเลไหมอะเอ็มไม่แน่ใจเนาะแต่ว่า feel ดีมากเลยค่ะ โชคดีที่เรามาวันนี้เหมือนฝนแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็เลยอากาศดีแดดไม่แรงนะคะ ดูดิคนนั่งชิลกันแบบ happy เลยอะพี่ต้น ต้นว่ายังไงจุดนี้ผ่านไหม
ผ่านถ้าเกิดลมมันเยอะกว่านี้นิดนึงอ่ะ
อ๋อลมมันนิ่งไปหน่อยนะคะวันนี้เหมือนฝนมันจะแบบจะตกไม่ตกแหละเนาะแต่ว่า feel ดีมาก feel ดีมากเลยค่ะ
นั่งกินลมชมวิวกันไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็เรียกแกร็บกลับไปช้อปปิ้งกันต่อในเมืองค่ะ กับ 2 ห้างที่อยู่ติดกันนะคะ ก็คือเกอร์นี่พารากอนค่ะ ซึ่งห้างนี้มันออกจะติดหรูไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยเดินขยับไปกับห้างที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือพลาซ่าเกอร์นี่ค่ะ ซึ่งห้างนี้บอกเลยว่าถูกจริตพวกเรามากกว่า
คนเนี่ยจะบอกว่าห้างเกอร์นี่พลาซ่า มันโอเคกว่าเยอะเลยอ่ะ มันสามารถแบบเดินช้อปปิ้งแล้วมันก็ใหญ่กว่า มันมีของมีหลากหลายช็อปเครื่องสำอางต่างๆ เสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ ก็คือมีหมดเลยระดับกลางถึงระดับ high-end เนาะ เอ็มว่าโอเค แล้วก็ร้านอาหารอะไรก็คือดีด้วยนะคะ มีซูเปอร์มีอะไรเนี่ย อย่างเอ็มกับพี่ต้นเนี่ยมาซื้อของฝากที่นี่เป็นซูเปอร์ด้านล่าง แล้วก็มีร้านขายของฝากต่างๆ คือให้เลือกเยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าใครมาปีนังนะคะ อยากจะซื้อของฝากหรือมาช้อปปิ้งอะไรใดๆเนี่ย ก็มาปิด job ที่นี่ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ มื้อเย็นค่ะ เราเบื่ออาหารแบบนั่นแล้วเนาะเราอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง พี่ต้นเลยหาร้านอาหารเกาหลีโจทย์คืออาหารเกาหลี ก็เลยมากินที่นี่ค่ะ ชื่อร้านจินจูคอเรียนนะคะ คือมันเป็นเหมือนร้านอาหารเกาหลี มีทั้งแบบปิ้งย่าง มีทั้งแบบ à la carte หลากหลายเมนูเลย แล้วก็มีบาร์เก๋ๆด้วยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะรีวิวแล้วกันนะคะว่ามาปีนังถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศเบื่ออาหารแบบ local แล้วเบื่ออาหารจีนเบื่ออาหารอินเดียอะไรแล้ว ลองมาเป็นสาวกเกาหลีบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยไหม
ว่าอาหารที่เอ็มสั่งมาอร่อยใช้ได้เลยค่ะ อย่างตัวเกี๊ยวซ่าเนี่ยนะคะ คือไส้แน่นเลย แล้วก็ปรุงมาแบบดีเลยค่ะ ไม่คืออร่อยเลยนะคะ ก็เป็นของกินเล่นที่แนะนำเนาะ ส่วนไก่ตัวนี้ค่ะ มันก็จะอารมณ์ออกหวานๆเนาะตามสไตล์ซอสเกาหลีทั่วไปค่ะ แต่มันก็เหมาะกับการที่จะสั่งมาเป็นกับแกล้มใดๆในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ต่อด้วยซุปกิมจิทะเลนะคะ อันนี้ให้ปูและให้เครื่องมาแบบแน่นมากจุกๆมากค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ คือไฮไลท์ที่ทำให้เรามาร้านนี้นะคะ คือตัวปิ้งย่างค่ะ มันเลิศตรงที่เขาย่างมาให้แล้ว
อร่อยจังเลยอ่ะคุ้มค่าจัง คุ้มค่ามาก
เยี่ยมไหม
สุดยอด
สวัสดีค่ะเช้าวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 4 เราก็มีเวลาเหลือนิดหน่อย เราเลยมาเก็บพวก street art นะคะ ที่ถนนสุดฮิตที่คนมาปีนังไงก็ต้องมา ชื่อถนนว่า
อาร์เมเนียนครับ
Armenian Street นะคะ ที่นี่ก็มี street art ให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลย แล้วก็มีรถสำล้อเนาะให้เราแบบนั่งไปแบบ tourist เข้าไปถ่ายรูปด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวข้างในดีกว่า แต่ว่าคนก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ลูกขี่เด็กจักรยานนี่คือเป็น signature ของปีนังเนาะอยู่ต้นถนนเลย บรรยากาศดีมากเลย chill โชคดีที่แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ เดินเข้ามาในซอย Armenian Street ก็คือจะมีระหว่างสองข้างทางมีร้านขายของ มีร้านไอติม มีคาเฟ่น่ารักน่ารักต้องระวังรถนะคะ จริงๆมันปิดถนนนะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันบางทีก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อ๋อ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาก็อาจจะอนุญาตใช่ไหม
ฟ้าหมดเลย
อ๋อ เออ เก๋ไก่ดีค่ะ Oh my god 4 for 10 จ้า ถูกกว่าที่เราซื้อกันอีกเนาะ โอเค ถ้าใครจะซื้อ magnet นะคะ มาซื้อที่ถนน Armenian Street น่าจะถูกกว่า เดินต่อมาก็คือพูดเลยว่าเพลิดเพลิน ตอนแรกว่าจะมาคาเฟ่อย่างเดียว สรุปว่าพอเจอถนนนี้เข้าไปก็ขอเดินหน่อยแล้วกันค่ะ ถึงว่ามันถึงเป็นถนนที่เป็นขวัญใจคนไทยทุกคนที่มาปีนังเนาะ คือร้านทุกร้านน่ารักมากเลยอะค่ะ ตกแต่งน่ารักแล้วก็เป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไร handmade ทำนองนั้นนะเนาะ แล้วเดินมาสุดทางนะคะ ก็จะมีแบบแยกที่เขาจอดสำล้อตรงนี้เอาไว้ให้เรามาถ่ายรูปเล่นเนาะแล้วก็ใกล้ๆก็จะมีตึกสีเขียวๆนะคะ บอกพิกัดเอาไว้เผื่อใครแบบหมายตาไว้ว่าถ้าจะเข้ามาเดิน Armenian Street หรืออยากจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็จะบอกให้ว่าสุดทางเนี่ยมันมีประมาณนี้เนาะ แต่ตลอดเส้นทางก็คือเดินไม่ไกลเลย นิดเดียวประมาณ 200-300 เมตรเนาะ เพลินๆค่ะ จุกๆถ่ายรูปกันไป หลังจากที่เราเดินร้อนๆถ่ายรูป street art กันไปเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาอยู่ที่ร้าน China House นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณคาเฟ่ที่แบบเป็นลึกลับลึกลับนิดนึงเนาะร้านน่ารักมากค่ะ อยู่ใกล้ๆกับ Armenian Street นะคะ เดินมาสุดถนนแล้วก็เดินต่ออีกนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
เอ็มตามปักหมุดของบล็อกเกอร์ชาวต่างชาติมาค่ะ เป็นร้านอาหารแนะนำของเมืองปีนังนะคะ ที่มีทั้งอาหารนานาชาติแล้วก็เค้กขนมเบเกอรี่ต่างๆ แนะนำเพียบเลย
คือ number one ของที่นี่ Made my day เวอร์ หวานน้อยตัวเค้กคือเนียนนุ่มส่วน ทีรามิสุก็คือหอมอร่อยมากทั้งกาแฟทั้งช็อกโกแลตกลมกลมกลืนมากกลมกล่อม แล้วอยากจะบอกว่าตัวถั่วเนี่ย ถั่วเนี่ยแบบปังมาก ให้มาแบบแน่นมากเลยอ่ะ ดูข้าวยังไม่มาเลยกินของหวานกันเลยจ้า เค้กช็อกโกแลตตัวนี้เป็นแบบเป็นเนื้อมูสอร่อยนุ่มไปเลยไม่ได้เป็นเนื้อเค้กแข็งๆแต่เป็นเนื้อมูสที่เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นระดับเข้มข้นแบบสุดแต่ก็ไม่ได้ขมหวานกำลังดีมีขมไปปลายลิ้น ใครชอบช็อกโกแลตเอ็มว่าต้อง love นะชิ้นเนี้ย love เลย
เสร็จแล้วก็สั่งอาหารมาทานเป็นพิธีนิดหน่อยค่ะ
แล้วตอนนี้เราสองคนก็เข้ามารอขึ้นเครื่องอยู่ด้านใน gate ด้านในแล้วเนาะ
อืม
เป็นยังไงมั่งทริปนี้ปีนังของเรา4 วัน 3 คืน
สนุกก็เป็นเมืองที่น่ารักครบ การเดินทางสะดวกอาหารการกินพร้อมผู้คนก็ nice เนาะ
โอเคเอาเป็นว่าแนะนำนะคะใครที่มีวันหยุดยาวไม่ยาวสิหยุดสั้นๆนะคะ4 วัน 3 คืน3 วัน 2 คืนอะไรเงี้ยก็สามารถเดินทางมาปีนังมาเลเซียได้แบบสบายๆเลยนะคะจดไว้ใน list ได้เลยหนึ่งเลยก็คือเดินทางง่ายนะคะอาหารอร่อยแล้วก็ค่าครองชีพไม่แพงค่ะวันนี้ Chaaim's Story ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมติดตามนะคลิปหน้าเราสองคนจะไปเที่ยวไหนบ๊ายบาย
อุบไว้ก่อน bye bye ครับ